สำหรับใครสายกาแฟวันนี้นะครับ Sararif มีตัวกาแฟตัวใหม่ที่มาจากปางขอนเชียงรายนี่เองครับ ก็ตัวนี้จะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับ ก็ตัวเครื่องกาแฟนะครับ Sararif ก็จะใช้ตัว Moka Pot นะครับซึ่งเป็นตัวเครื่องกาแฟที่ Sararif ใช้อยู่ประจำก็วิธีการใช้นะครับ เราเองก็เอาน้ำนะครับมาใส่ตัวที่ Moka Pot แล้วก็เราก็จะเอากาแฟนะครับที่ได้มามาแกะอ่อนนะครับ ซึ่งกาแฟที่ซื้อมาก็จะเป็นตัวกาแฟที่อยู่ในถุงซิปล็อกนะครับแล้วก็เก็บมาอย่างดีเลย ตอนนี้เราก็ฉีกถุงกันแล้วเนาะเราก็จะมาแกะถุงซิปล็อกกันเพื่อดูว่าเนื้อกาแฟหน้าตาเป็นยังไงสำหรับตัวที่สั่งนะครับ Sararif ก็จะสั่งตัวกาแฟที่คั่วเข้มนะครับก็สังเกตว่าตัวผงกาแฟก็จะค่อนข้างเป็นสีน้ำตาลเข้มหน่อยๆนะครับเราก็จะเอาผงกาแฟตรงนี้แหละมาใส่ที่ตัว Moka Pot นะครับเพื่อที่จะมาทำตัวกาแฟจากตัวเครื่องตัวนี้ ก็หลังจากที่เราใส่กาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาส่วนบนนะครับมาปิดให้มิดชิดนะครับให้แน่นเลย แล้วเราก็จะเสียบปลั๊กกันเพื่อที่จะให้ตัว Moka Pot ตัวนี้สกัดกาแฟออกมา ตอนนี้กาแฟก็สกัดออกมาแล้วนะครับ เราเองก็จะเตรียมกาแฟที่ได้มาใส่ลงในแก้ว เพื่อที่จะมาลองชิมกันว่ารสชาติที่ได้จะเป็นยังไงกัน ก็สังเกตตัวกาแฟนะครับก็จะค่อนข้างมีสีเข้มเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกาแฟคั่วเข้มเดี๋ยวเราก็เรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ครับกาแฟก็ค่อนข้างร้อน เราเองก็จะจิบกันแบบเล็ก ๆ กัน ก็จากการจิบนะครับรสชาติของกาแฟตัวนี้เข้มข้นเลยครับก็บอกเลยว่าใครที่ชอบกาแฟแบบรสชาติเข้มข้นตัวนี้เหมาะเลย แล้วแถมถ้าจะเอามาทำเป็นลาเต้ตัวนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับ ส่วนใครชอบเนื้อหาก็ฝากกดติดตาม Sararif กันด้วยนะครับ